โอ้โห กิ่งทำไมเยอะแท้ตัวเนี้ย จะตัดก็เสียดายนะครับ กิ่งสวยมากเลยนะครับ กิ่งอวบๆด้วยเนาะ เอานับดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 โอ้
18 19
17 กิ่ง 19 กิ่งนะครับ
19ค่ะ
ตามจริงเราถ้าต้นไหนกิ่งไม่สวยเราก็เอาประมาณ10กิ่งพอเนาะ
ลูกละกิ่งก็19ลูกแล้ว
เราจะแขวนลูกละกิ่งนะครับ เราจะไม่แขวนเยอะ
อ๋อ ลูกละกิ่งได้19ลูก
ลูกละกิ่งก็19ลูกนะครับ
คิดง่ายๆ
แต่ว่ากิ่งสวยนะ ปกติเราจะเอาแค่10 10 11 12กิ่งพอเนาะก็ต้องขนาดนี้เนาะ
แต่ตอนนี้กิ่งสวยก็เลย
แต่นี่มันสวย
สวย
เราก็เลยลองเอาไปดู
เอาไว้ก่อน
แขวนลูกก่อนนะ ถ้ากิ่งไหนไม่ดีเราค่อยตัดเนาะ
แม่นเลย
เราแขวนลูกสักปีก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้กิ่งสวยจริงๆดูอะ
เดี๋ยวแขวนลูกปีหน้า รู้วะพี่น้องกินก็ไม่แต่ใหญ่ๆอวบๆอ้วนๆเลย
อวบๆเลยนะ อวบๆอันๆเลยนะเห็นไหม สวยตัวเนี้ย ถ้าได้ทรงแบบนี้หมดอุ้ยเนาะแขน
ที่ละ
กิ่งละลูกละลูกละลูกเนาะ19ลูก
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยเพราะต้นไม่เยอะไม่โตเนาะ
<laughs>
<laughs> ถ้าต้นโตๆนี่เอา2ลูกได้อยู่
อันนี้เรากินแล้วลูกก็โอเคพอแล้วค่ะทุกคน
กว่าจะถึงฤดูการทำลูกก็ต้นมันก็จะโตกว่านี้เนาะ
โใหญ่กว่านี้อีก
เห็นไหมครับต้นเนี้ย อันนี้แต่งแล้วนะครับเนี่ย ตอนแรกแต่งก็ไม่สวยเนาะ พอตอนนี้เขาคืนสภาพก็เริ่มสวยแต่ตอนนี้ยังไม่แตกยอดใหม่เนาะใบยังเล็กอยู่เนาะ
แต่งผ่านไป
เดี๋ยวเราจะเสกให้ใบใหญ่ ใบชุดแรก
ใบชุดแรกเดี๋ยวค่อยมา
เพื่อนๆเคยแนะนำมาในคอมเมนต์เนาะ ใบชุดแรกให้ใหญ่
ให้ใหญ่
ใบที่2ให้รองมา
ใบชุดสามก็
ใบชุด3ให้เล็ก
ให้เล็ก
เราไม่รู้นะ เราก็จะลองทำตามดูเนาะ
ไม่รู้ว่าจะได้กี่ชุดใบ
เอา3ชุดใบได้แน่นอน
ได้ไหม
ได้
ได้โอเคจ้า